สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็มาเลาะ สวน นาแดงเนาะนาแดงเพิ่นก็กรีดยางอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าหมูน้อยมาเด้อ เด้อน้ำยางเนาะหมูในวัดก็เลยออกมาเบิ่ง เอิ้นเข้าไปแล้วครับไปหาแม่ทางในบ่เนาะ เวลาเฮาเฮ็ดยางไว้หม้องใดต่ำๆมันมาเด้อขวมเนาะ มาหาดุดหากินเลาะที่แถวนี้เพราะว่ามีหมูทางนี้เนาะครับมันเลยขวมมา ครับที่พาท่านผู้ชมมาชมอึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นได้อึ่งหลายมื้อนี้ เพิ่นได้อึ่งหลายแล้วก็ ฝนตกเมื่อวานนะครับสอดแจ้งเมื่อวานนี่ ตกเมื่อคืนสอดแจ้ง อยู่เถียงเพิ่นล่ะเพิ่นไปเก็บอึ่งเนาะ ได้จักสองสามโลล่ะเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเอานำเพิ่นเด้อครับเด้ออยู่หน้าวัดป่าด่านเม็กนี่ล่ะอึ่ง ส้มหมูป่าหน่อยครับหมูใหญ่สองตัวนั่นก็แล่นออกมาหาซุ่มน้องๆเนาะแล่นออกมาเล่นน้ำแต่หังบ่บ่ฮู้ เด้อ โปยางขวมหมดเพิ่นว่า ตัวน้อยๆก็ซ้ำนกขุมเนาะครับตัวได้ไล่ แม่ก็อยู่ในคอกเนาะครับแม่ก็อยู่ในคอกพุ่น นี่หมูน้อย ซ้ำกันกับนกขุมเพิ่นว่า ครับทางพี่ก็ พูนตัวแม่เนาะตัวแม่ทางพุ่น ตัวนี้ก็ตัวหนึ่ง ครับยามมื้อเช้าก็ออกหากินกับคนนี่แหละ ครับพาท่านผู้ชมไปชม อึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นได้อึ่ง คือบ่ลาก ครับส้มอึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นได้อึ่งหลาย เห็นไหม ครับเครื่องหนึงเพิ่นก็ต้มแล้วเนาะเลยเหลือบ่หลาย มาส้มอีปูเอ็นครับผู้ใดบ่เคยเห็นอีปูเอ็น โอ้ยแต่ตัวใหญ่ปูเอ็น ครับนี่แหละก็เขาเขาเจ้าก็เอิ้นปูเอ็นเนาะครับปูเอ็นอยู่นำก้อนหิน ครับมีแต่ตัวใหญ่เนาะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็มา รับซื้อนำเพิ่นเด้อครับเด้อ อยู่ป่ายางหน้าวัดบ้าน เนี่ยด่านเม็กนี่ละ นี่ครับหมูมันเด้อเนาะ แล่นมามันก็เด้อน้ำยางขวมหมูน้อย เพิ่นก็ไล่เข้าไปละ แต่ก็ตีออกมาอีกคือเก่าครับหมูขี้ลือขี้ดื้อเนาะ หมูขี้ดื้อแล่นออกมาก็มาตำหน้าตำหลัง เพิ่นก็ได้ เอาตรงซ่อนเนาะครับเป็นตรงซ่อนสั้นอยู่เนาะเพิ่นตักเอาเป็นอึ่งอยู่น้ำกลางน้ำเนาะ ครับพี่เพิ่นต้มเนาะเพิ่นต้มอึ่ง ได้อึ่งมาหลายครับ เพราะว่าฝนตกแห้งเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานก็เมื่อก่อนนี่ ครับ ทางนี้ก็เป็นคอกหมูเนาะครับ ที่พาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เสียแดงเพิ่น กรีดยางอยู่ภาคใต้นี่ว่าซั่น ป่ายางของเพิ่นเนาะครับเนาะมีก้อนหินโขดหินสวยงามครับ พาท่านผู้ชมไปชม ก้อนหินโขดหินเป็นถ้ำเนาะครับ ครับเป็นก้อนหินเป็นพักเป็นพักเนาะ ก้อนหินอยู่หน้าเถียงเพิ่นนี่เถียงเพิ่นครับ เพิ่นก็ไปจับอึ่งเนาะครับเมื่อคืนนี่ ก็อีปูเอ็นก็ได้หลายเนาะ ครับโขดหินทางพี่เนาะ โขดหินมีแตะก้อนใหญ่ๆครับทางพี่ครับ พามาเที่ยวเนาะเที่ยวส้มก้อนหิน บ่มีเห็ดไข่บ่ทางนี้ แต่เก่าเห็ดไข่ก็ออกหลายเด้อครับในใต้ก้อนหิน ส้มหนาผาเนาะครับเนาะ หนาผาแถวๆนี้เห็ดไข่เนาะครับเห็ดไข่หลาย ครับ เป็นพระลานหินเนาะครับงาม คล้ายๆคือเอามีดปาดไว้เนาะ ครับ หาลังเทียพระสงฆ์องค์เขาเจ้าเพิ่นมาเพิ่นก็มานั่งสมาธิขอตัวโชคลาภอยู่นี่เนาะ ขอตัวโชคลาภ ปู่เอ้ยบ่ได้ตัวเด็ดจักตัวเนี่ยบ่เขียนไว้จักตัวเนี่ยบ่แถวนี่ โปรดภัยได้ทอน อันนี้ก็เป็นหยังนี่ ครับเป็นถ้ำเนาะ พาท่านผู้ชมเบิ่งบัดเทียมีตัวเด็ดเนาะครับ เทียบมายายามเพิ่นบัดเทียมาเยี่ยมมายามบัดเทียเพิ่นให้ตัวโชคลาภเนาะ บางเทียบางที่เห็นเป็นข้อเข่าเลขตัวเลขเนาะ มีผู้เห็นบ่น้อครับ บ่ได้ตั้งว่าสิมา จุดธูปขอเพิ่นเนาะครับเลยถ่ายทำมาหาน้าแดงก็เลยมาขอ ขอปากเป่าบางเที่ยบางที่เพิ่นให้เนาะ เที่ยเพิ่นให้เพิ่นให้โชคเฮาเพราะว่ามายามเพิ่นเนาะ บางเที่ยบางที่เห็น กะหารุ่นก็เที่ยนั่นก็จังที่เอาธูปมาขอเนาะ เป็นห้อยแป้งห้อยหยังท่าเนาะ ครับก็บ่ฮู้ว่าสิเบิ่งตัวใดเนาะ เที่ยท่านผู้ชมเห็นเป็นลางๆขาวๆก็จับเอาโลดเด้อ ครับ เพิ่นว่าน้าแดง โอ้ย่างหาน้าแดงบ่เห็นเนาะพู้นเพิ่นย่างกลับคืนไปทางพุ่นเนาะ ที่แรกเพิ่นมาทางผีบ่เห็น ข้าแต่พาท่านผู้ชมมาชมตัวเด็ด อยู่ โขดหินเนาะ เดี๋ยวที่ไปถามน้าแดง ไปส้มเบิ่งเพิ่นกรีดยางเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ <coughs> ครับเป็นหน้าผาเนาะครับ หน้าผาที่ กันแดดกันฝนได้เนาะครับต้นมะกอกใหญ่ครับขาวๆ เวลาเป็นปากมาเนาะหมากขูลงนี่ เบิดกินครับมะกอก ครับเป็นวิวงามเนาะครับทางนี้เนาะเป็นป่ายางเพิ่น ป่ายางลงไปพูน เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ไปเก็บ อึ่งเนาะเก็บอึ่งแล้วก็ เก็บปูเอ็นพร้อมเพิ่นได้เนาะเต็มกะละมังอยู่ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเพิ่นกรีดยาง ครับพาท่านผู้ชมชม หม่องที่ลงเนาะหม่องที่ลงก็เป็นผักเป็นผักงามครับ นี่ครับเพิ่นกรีดไปบางหันเนาะน้ำออกหลายอะเนาะ นำหาตัวว่าท่านเห็นเนาะครับ เนี่ยแดงเพิ่นมากรีดยางเนาะ เมื่อคืนเพิ่นไปจับอึ่งกับอีปูเอ็นเนาะครับ เพิ่นกรีดยาง อึ่งหลายที่เมื่อคืนนี่
มันบ่มีน้ำไหมมันบ้าน
บ่มีก็ถือว่าได้หลายเติบซ้ำนี่ก็ใครอยู่ดอก
น้ำบ่มี
มา
น้ำมัน พอจุๆนี่เนาะ
มัน
ไปมิแต่อึ้งอีปูคาบกันเต็มอยู่
<laughs> น้ำเป็นแขนจับเอาง่ายๆที่จับเอาจับเอาบ่บ่หลายเนาะมันบ่อยู่กลางหนองเนาะมันบ่
ก็ต้องว่าได้เอาเลยเนี่ยล่ะ
โอ้
ถิ่มเลยมิแต่อึ้งกับอีปูอีปูเอ็นไหม
อืม
อีตัวใหญ่
โอ้ยมื้อแลงก็สิบ่หลายคือเก่าบ่
อย่างนั้นน้ำบกให้จากมัน
มาซ้ำอีกแน่ใครเนาะเมื่อวานมาหลายเมื่อวานนี่ตกแห้งอยู่
ไม่ได้ไปจีดทอดยางป้าพุ่นหอยว่ามันสิแห้งขึ้น
โอ้
ตอนมันดิ้นมากนะ
ที่พาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งหม่องป่าเห็ดไข่เนาะครับทางนี้เนาะ ที่เห็ดไข่ออก ยามเห็ดไข่ออกก็มาเอาแต่อยู่นี่นะครับ เห็ดไข่หลายๆสายใต้ก้อนหินเนาะ เที่ยกี่น้อยมันออกเนาะครับ พาท่านผู้ชมมาเลาะ เลาะเบิ่งเนาะ น้ำใต้ก้อนหิน ครับ มันก็ออกน้ำใต้ก้อนหินหลายหลายยามมันออกเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ กันแดดอีกหน่อยเนาะครับแดดอีกหน่อยก็สิออก พอหอดเวลามันแล้วเนาะฝนก็ตกน้ำตก แห้งแล้วเมื่อวานนี่กับเมื่อก่อนนี่ นี่แถวๆนี่มันออกหลายครับ ปีนี้แห้งตีหลายครับ ปีนี้มันเปลี่ยนเนาะ แม่นไปหมดครับแอดเคยมาเอาอยู่นี่หลาย เห็ดเนาะเห็ดไข่ เป็นกีมเป็นกีมกันอยู่เห็ดไข่เนาะช่วงนี้ยังท่านได้เห็นเนาะครับ จีหน่อยว่าท่านได้พ่นให้มันเฮิ่มอีกเทียเนาะครับกับแดดเนาะ ให้มันแดดอีกหน่อย ถ้าหากแดดนี่ก็ที่ ออกหลายเห็ดอยู่ให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นบ่อึดเนี่ยกินครับ ต้นผักหวานกับต้นใหญ่อยู่นี่เนาะ ต้นผักหวานกับต้นใหญ่ อยู่อยู่ย่านใดเก็บเอื้อมื้อคืนอยู่ย่านใด
ปอง
ทางพุ่นลงไปพุ่นละติ
เออ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ได้ยินอยู่ฝากวัดลงไปหั่นแล้ววะ
โอ้เป็นบวกเป็นบวกน้ำต้องลองแรงแรงอันเขาจับ คุบอึ้งปั๊บนี่
อีปู
สิได้อันอัน ได้อีปูมาพร้อมโลด
อีปูก็มีคือกัน <laughs> มันก็สิอาศัยกินคือกันอีปูเนาะโอ้
โอ้อีปูคาบอึ้งเต็มอยู่เนาะ แม่น โอ้
มันออกมาหากินคือกัน
แต่เห็นอีปู อันในน้ำใต้น้ำน้ำแต่ไม่เห็นตัวว่านี่เขาคุบลงไปได้อึ้ง
ยิงอหย่างก็นั่งยิงปืนนัดเดียวเนาะเดี๋ยวนกสองโตวเพิ่นว่า ได้ทั้งอึ่งทั้งอีปู จังว่าอีปูอยู่หั่นเห็นอยู่ว่าหั่นแตกบึ้มๆอยู่อยู่ในกะละมัง
อึ่งในโจสั่งขึ้นอึ่งในหาโล
โอ้ได้ห้าโลโอ้
มันที่กิ่งมันได้เป็นปุ๋ยๆอยู่นี่ขันน้ำมัน
อีกเทียใครเนาะ
มันสิมาอยู่
ตัวหมดขาบไข่หลายถึงต้องมาละ
อึ่งมันอยาก
ต้องดำมาหยุดรถยางพญาแดงติ มาหารถยางพญาแดง โผยางเพิ่นขวมวัดมาหารถเฮ็ดหยัง ใส่บักต้องแดงเลย เออต้องแดงเลย ทางนี้คอกงัวเนาะครับ คอกงัว ทางนี้ก็คอกหมู คอกหมูเนาะครับเนาะ ต้องแดงไปใส่ต้องแดงหมูไปใส่คือบ่เอิ้นหมูมา นี่ครับมาเดือยางเพิ่นเปียกหมดขวมหมดยางเพิ่น หาหาต้นเนาะครับที่มันมาเดือมือนี่ หาต้น ครับที่บ้านน่ะแดงเนาะเพิ่นไปเก็บอึ่งเมื่อคืนนี่หลายโลห้าโลซั่นเพิ่นว่า มาส้มอึ่งเนาะมาส้มอึ่ง ครับเพิ่นกรีดยางกับน้ำยางออกดีเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปช่องสังวาลงานปั้น พาสรรหาสิ่งต่างมาให้ท่านผู้ชมชมเนาะ อันนี้ก็ไผ หลวงปู่ ศิวลีมาปั้นในปีที่แรกเนาะครับกับสร้างเนาะ กับนกยุงลำแพนเนาะครับ มาปั้นในปีที่แรก ปีรุ่นมากก็เข้าไปด้านในเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นสร้างคู่หนึ่งถ้าหากท่านผู้ชมอยากได้สนใจก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองเจ็ดสอง หกเก้าสองศูนย์หก ศูนย์หกสองเจ็ดสองหกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับ ได้ทุกอย่างครับปั่นเนาะสวัสดีครับ